อ่ะคราวนี้พูดต่อในเรื่องของโลกร้อนที่นดุจเนี่ยค่อนข้างจะเห็นคนพูดกันเยอะว่า คุณตั้งใจจะลดโลกร้อนจริงหรือเปล่าหรือแค่ต้องการจะแบบ ลดต้นทุนแล้วก็ไปขายหัวอะไรเงี้ย คือสิ่งที่นดุจเห็นแล้วเอาจริงอันนี้ไม่เกี่ยวกับ iPhone นะแต่เห็นแล้วเศร้านิดนึงคือไม่มีใครแคร์เรื่องโลกร้อนเลย
อืม
ไม่มีใครสนใจเรื่องโลกร้อนเลย คือโอเคไม่รู้ว่าเขาขายแพงขายถูกอันนี้ไม่รู้แต่ประเด็นเรื่องโลกร้อนที่เขาพยายามจะทำไม่มีใครแคร์เลย ก็ร้อนไปดิ
อืม
มันไม่ใช่โลกของเราอย่างนี้หรอมันก็ไม่ได้อ่ะคือมันก็เลยกลายเป็นประเด็นละเอียดอ่อนที่ดุดมองว่า เอ้ยเราเข้าใจผู้บริโภคนะแต่ว่า เรื่องนโยบาย Zero Waste ที่เขาเป็นคนเริ่มเนี่ย แล้วมันน่าจะลามไปอีกหลายๆองค์กรในอนาคตที่จะทำเนี่ย ยังไงก็ลามไปแน่ไม่มีคนสนใจเลย
อืม
เขาตั้งเป้าว่าปี 2030 เขาจะทำให้บริษัทเนี่ยเป็นแบบ Zero Waste ก็คือไร้ขยะ แต่ไม่มีใครแคร์
อืมอืม
ไม่มีคนสนใจประเด็นนี้เลย สนใจแค่ว่าเอาหัวชาร์จออกทำไม
เออ
เอาหูฟังออกทำไมอ๋ออยากให้ฉันซื้อสิซื้อมาใช้ packaging ฉันก็ต้องเปลืองโลกร้อนอยู่ดี
อืมอืม
คือพี่บาร่าลองคิดดูดิว่าถ้านโยบายนี้ถูกนำเป็น lead โดย Apple แล้วอีก 25 บริษัทหรือ 30 บริษัทที่เป็นมือถือทำเหมือนกันหมด
อืม
เราจะลดขยะได้ขนาดไหน
มหาศาลนะ
มหาศาลมากๆขนาด
ใช่
Apple ทำคนเดียวเนี่ยเขาบอกว่าเขาลดเหมือนเอารถออกจากถนน 450,000 คัน เหมือนลดการปล่อยคาร์บอนได้มหาศาลมากแล้วถ้าเกิดว่า100 บริษัท 200 บริษัท 1,000 10,000 บริษัททำพร้อมๆกันด้วยนโยบายเดียวกัน มันจะเป็นยังไง
อืม
แต่ไม่มีใครนึกถึงเลย ประเด็นนี้ไม่มีใครพูดถึง ทุกคนอาจจะสนใจแค่แบบ
ฉันไม่ได้อืม
ใช่คือแต่ก็เข้าใจคน
เข้าใจ
อันนี้ต้องพูดดักไว้ก่อนว่าเราก็เข้าใจกลุ่มลูกค้านะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ชื่นชมนะไอการแถมสาย
อืม
Lightning to Type C มาแล้วไอ Type C อันนี้จังใช้กับหัวเก่าไม่ได้เนี่ย
อืม
มันก็เป็นความคิดที่ประหลาดเหมือนกันเพราะสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องไปซื้อหัวใหม่อยู่ดีอันนี้ก็จริง แต่ว่าแค่อยากให้ใส่ใจเรื่องโลกร้อนบ้าง นิดนึงละกันเพราะอย่างบ้านเราก็รณรงค์เรื่องการใช้ตัวของพลาสติกแล้วเนาะ แต่ว่าเราก็ทำกันมาสักพักหนึ่ง
อืม
มีคนบอกว่ารักโลกแต่ไม่รักผู้บริโภคและผู้บริโภคอยู่บนไหนอะ
อืมเออใช่
ผู้บริโภคอาศัยอยู่ที่ไหน อยู่บนโลกปะ
อืม
เข้าใจปะ อันเนี้ยต้องมองให้ ต้องเข้าใจมุมเขาด้วย
อืมครับ
ส่วนคุณจะตัดสินว่าที่เขาทำมันผิดหรือถูกอันนี้ไม่ว่ากันแต่อยากให้มองในมุมที่เขาจะทำแล้วคิดว่ามันน่าจะมีผลต่อบริษัทอื่นๆเยอะมากเตรียมตัวไว้เลย Android ปีหน้าน่าจะเหลือแต่หัวชาร์จ
อืม
กับสายแน่นอนชัวร์ ชัวร์แน่นอนหูฟังเคยหยิบมาใช้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม
ใช่
น่าจะได้เห็นแบบนี้Apple ทำได้แต่รอบนี้หักดิบเกินนั่นดูว่ามัน ก็ควรจะทำอ่ะ ใช่ปะ
อืม
อันนี้พูดก่อนนะใครจะตัดไลฟ์ดูไปพูดเนี่ยก็บอกกันว่าตัดไอ้ช่วงหลังที่ดูพูดไปด้วยนะ
อืมอืม
ว่าเราเข้าใจนะไม่ใช่ไม่เข้าใจแต่ในมุมที่เขาจะทำเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเหมือนกัน
อืมอืมเราเข้าใจ อืม
เนาะส่วนเขาจะขายแพงขายถูกคุณก็ตัดสินใจเอาละกันมันเอาเปรียบเราก็อย่าไปซื้อเขาแค่นั้นเอง ไม่ได้ว่ากันใช่ไหม
อืม
บอกรักโลกแต่ผลิตขายนอกคือ มันก็ต้องเอาไม่ผลิตแล้วถ้าเกิดวันนึงหัวมันเสียแล้วไงมันก็ต้องผลิตอยู่ดีแต่เขาอาจจะผลิตได้น้อยลงไง จริงไหมล่ะ
อืม
ถ้าอยากลดโลกร้อนจริงก็ควรเปลี่ยนไปใช้ไทซีอันนี้ก็เห็นด้วย
อืม
แต่เขาไม่ทำไง
อืมไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ
แต่ไม่เพราะเขาอยากให้อุปกรณ์ iPhone ที่เป็น Lightning มันยังใช้กับ accessory อื่นๆที่เคยซื้อมาได้หรือเปล่า
อ๋อเออ
ถ้าเปลี่ยนไป Type C ปุ๊บไอ้ accessory ที่เคยขายมาก่อนนี้มันใช้ไม่ได้ทั้งแผงเลยนะ
อ่าใช่ใช่
คือ มันมีเรื่องให้ถกกันเยอะเรื่องเนี้ยคือถ้าคุยไปประเด็นเนี่ยมันยาวมากแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่มุมมองของคนจะมอง
อืม
เขาบอกให้ผมใช้ Android ก็ได้อย่างนั้นอย่างนี้นดุก็เห็นด้วยก็แล้วแต่เนี่ยนดุใช้ Android อยู่แล้วไม่มีปัญหานดุ Android เต็มบ้าน
อืม
<laughs> ไปหมดเลย
แอบจะกอง
โคตรเยอะเลยเนาะ
อืม
gaming 2-3 เครื่องอะไรเงี้ยมันก็เยอะอยู่อันนี้เห็นด้วยนะไม่ใช่ไม่เห็นด้วยคือคุณผู้ชมพูดอะไรมาเนี่ยเราก็เห็นด้วยทำได้แต่ควรลดราคาด้วยอันนี้ก็เห็นด้วย
ใช่
ก็ไม่ใช่ไม่เห็นด้วย
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าคุณมองว่าเขาไม่ลดราคาเอาเปรียบก็ไม่ต้องไปซื้อ แค่นั้นเอง แต่ถ้านดุดมองถึงสิ่งที่เขาทำไว้อะนดุดว่ามันดีมากๆเลยนะ ในมุมมองของการรักโลกนะ คงเพราะ AirPods ก็ต้องใช้ Lightning Charge Port ด้วยก็เป็นไปได้ค
อืมื
อทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรก็ได้เราเข้าใจทุกคนเลยนะ
อืม
เข้าใจทั้ง Apple ด้วยแล้วก็เข้าใจทั้งผู้บริโภคด้วยเพราะเราก็ไม่ได้อยู่ฝั่งไหน เราก็ยืนข้างทุกคนนั่นแหละแต่ถ้าเรามองสองข้างปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าใจมากขึ้นเห็นวิสัยทัศน์ได้กว้างขึ้นด้วยใช่ไหม มันว่ามันดีแต่มองแค่นี้มันไม่ใช่อะถึงบอกว่าไอ้คำพูดที่เราเห็นเยอะมากรักโลกแต่ไม่รักผู้บริโภคแล้วผู้บริโภคอยู่ที่ไหนอะ ก็อยู่บนโลกเราใบนี้ไง
อืม
มันก็ ฟังดูมันก็เข้าใจใช่ปะ
อืม
เนาะก็ ลองดูนะอ่ะเก็บไว้นะเก็บไว้คิดแล้วก็คุณผู้ชมก็ลองชั่งใจดูว่าไอ้สิ่งที่เขาทำมันเอาเปรียบเราจริงหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันเอาเปรียบก็ ไม่ต้องไปซื้อ
อ่าใช่
แค่นั้นเอง
เฮ้ยแต่ผมติดใจตรงที่พี่บอกว่าถ้าแบบหลายๆบริษัทเริ่มทำแบบเนี้ยมัน
มันจะลดได้เยอะขนาดไหน
ใช่มันเยอะเลยนะ
คือไม่เนี่ยคือถึงบอกว่า Apple เป็นผู้นำหลายๆครั้งเราเห็นว่าโทรศัพท์หลายๆแบรนด์ก็ทำตาม
อืม
การทำครั้งนี้มันส่งผลแน่นอน
อืม
อย่างน้อยเอาแค่หูฟังออกไปก่อนมันจะลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้มหาศาลมาก
ใช่
เอาเคสออกไปมันจะลดขยะได้มหาศาลมากถ้าต่อไปเอาหัวชาร์จออกไปด้วยสมมุติเฉยๆนะแต่ Android น่าจะไม่เอาออก
อืม
Android น่าจะจบที่สายกับหัวแค่นี้
ใช่ใช่ใช่
น่าจะจบแค่นี้ Android ไม่น่าจะมากกว่านี้ แต่ถ้าเอาออกไปได้ คิดดูนะว่ามือถือทั้งโลกหัวชาร์จหายไปพร้อมกันทั้งแผงพรึบ
อืม
3 ปีลดได้เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่
อืม
เนี่ยประเด็นเนี้ยไม่คุยกัน ไม่คุยกันประเด็นนี้ไม่มีใครคุยกันเลย ย้ำอีกครั้งนะเราเข้าใจผู้บริโภคนะไม่ใช่ไม่เข้าใจ
แล้วใช่ใช่เราก็เข้าใจเราก็
เราเข้าใจนะไม่ใช่ไม่เข้าใจเดี๋ยวจะหาว่าดูเข้าข้าง Apple อีกอ่ะ
<laughs>
พวกคุณต้องมองให้มันกว้างขึ้นน่ะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าคุณเอาเปรียบก็ไม่ต้องทำก็ไม่ต้องไปซื้อเขาแค่นั้นเอง
อืม
ชอบพี่พี่หลุดพูดนะ Apple รักโลกแต่ไม่รักผู้บริโภคและผู้บริโภคอยู่บนไหนนี่ไหมเดี๋ยวคำพูดนี้ได้หลุดนะจะลามไปทั่ว
นี่ <laughs>
<laughs> แต่ก็โอเคก็ฝาก อะไรนะ ฝากขยายความต่อด้วยแล้วกันอย่าเอาไปแค่นี้อย่าไปแค่นี้เดี๋ยวไปประเด็นนะเอาไปขยายความต่อด้วยเดี๋ยวไลฟ์นี้เราก็ทิ้งไว้งี้แหละเผื่อมีวันนึงมีดราม่าเยอะก็ฟังซะ
ใช่ใช่ว่าเรา เออเราเข้าใจ
นะก็ทิ้งไว้อย่างนี้แต่ว่าไม่อยากให้ดราม่าหรอกเพราะเราก็โตกันมากแล้ว
อืม อืม
เราอยากให้มองให้มันกว้างขึ้น ผมรอให้คนพูดถึงการรักโลกบ้าง พูดแล้วคนแรก
พูดแล้ว
เราเป็นมนุษย์อยู่ที่อยู่บนโลกนี้เราคนที่ต้องใช้โลกต่อจากเราก็คือลูกหลานเราอะ
อ่า อ่าอ่า
เราก็ต้องทำให้มันได้มากที่สุดเท่าเราจะทำได้
อืมอืมอืม
ประมาณเนี้ยนะเพราะในความคิดหลายคนมันไม่จริงจังในการพยายามจะลดโลกร้อนครับมันก็เลยเป็นปกติที่คนจะไม่โฟกัสตรงนั้นอันนี้ก็ใช่อีกแต่ว่าที่นั่นดูก็คืออยากให้ทุกคนจริงจังมากขึ้นหน่อยเพราะเห็นว่าตอนนี้เราลดใช้ถุงพลาสติกได้เยอะแล้ว
อืม อืม
บรรจุภัณฑ์ packaging หลายๆอันก็รีไซเคิลได้หมดโทรศัพท์ iPhone รีไซเคิลได้เกือบทั้งหมดใช่ไหมวัสดุเขา
อืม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 
คือทุกอย่างถูกคิดมากล่องรีไซเคิลได้ 100% ตัวเครื่องรีไซเคิลได้Android ก็ทำนะตอนนี้ฝั่ง Android เองก็ทำเหมือนกันในเรื่องของรีไซเคิล คือทุกคนพยายามทำมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน ผมว่า Android ทำตามแน่นอนไม่แถมแบตบ้าแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
แต่มีหนึ่งเรื่องตลกจริงก็บอกว่าสงสัยอนาคต Apple จะห่อใบตองมาให้เรา ก็ยังอยู่ในการรักโลกอยู่นะเพราะใบตองก็ยังถือเป็นธรรมชาติย่อยสลายได้
ไม่ฟัง
<laughs> อันนี้ก็แซวกันแหละแต่ว่านั่นดูก็มันก็น่ารักดีเนาะมันไม่ใช่การตัดหัวชาร์จออกไปทั้งที่สายเป็น Lightning to Type C ก็อันนี้ก็เข้าใจ วันนี้ประเด็นเราร้อนมากแต่ว่าคนดูเหนียวแน่นมากเพราะประเด็นมันน่าสนใจจริงๆเพราะว่าไม่มีคนพูดถึงตรงนี้เลย
อืม
นะเขาบอกว่า feel ที่พูดเนี่ยก็เหมือนกับ ร้านสะดวกซื้อชื่อดังที่ไม่แจกถุงพลาสติกให้ในช่วงแรก
อืม
จนมีประเด็นกันแต่ตอนนี้ทุกคนก็กลายเป็นบรรทัดฐานที่เข้าใจ
อืม อืมอืมอืม
น่าจะเป็นเซเว่นเนาะที่เริ่มพูดชื่อได้แหละเราพูดเรื่องดีๆ
อ่า อืม
แต่คุณจะมีปัญหาอะไรกับส่วนตัวกับธุรกิจนั้นดูไม่รู้แต่เอาเป็นว่าเขาเริ่ม
อ่า อ่าเขาเริ่ม
ประกาศชัดเจนว่าจะไม่ทำไม่แจกให้แต่ตอนนี้เขายังแจกให้กับถุงร้อนอยู่แต่ว่าของร้อนเขายังใส่ถุงให้แต่ถุงที่เขาให้ก็ยังเป็นถุงที่
อ่าฮะ
100% recycle ได้
อืม
อยู่ดีอะไรแบบเนี้ยมันก็ดีเนาะมันก็ความรู้สึกมันก็ดี
ใช่ใช่
คือที่อย่างหัวชาร์จเรามันเนี่ยมันวางอยู่เงี้ยแบตเงี้ยมันแบตไม่ได้เนาะ
อืม
เห็นเราไม่มีหัวชาร์จแถวนี้ด้วย นี่
เอาไหม
การแยกขยะนี่ถือว่าเป็นวินัยที่ตอนนี้ก็เป็นพื้นฐานก็ต้องแยกกัน
อืมอืมอืม
นะ ในอนาคตอาจจะไม่มีตูดชาร์จครับจากคุณไมค์แจ็คก็เป็นไปได้อาจจะใช้ไร้สายหมดเพราะว่าไร้สายเขาใช้มาตรฐานแบบชี่ไวรัส
อืม
ก็ไม่ต้องใช้ตูดชาร์จเลยใช้แท่นชาร์จอันเดียวแล้วก็
อืม
ใช้กับมือถือยี่ห้ออะไรก็ได้ที่มันรองรับ wireless charge ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
อืม
อาจจะเป็นไปได้ก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตแต่ที่แน่ๆก็ไม่มี1ก็จะไม่มี2ก็ต้องมีการนับ1กันไปเนาะ
อืม
ที่ไม่แถมหัวชาร์จมายังไงคนซื้อต้องใช้ซื้อเพิ่มอยู่ดีครับคือเอาจริงอ่ะนดุดว่าเขามอง ไปที่ลูกค้าเก่าเขาซะเยอะ ที่มีอยู่แล้วอ่ะ
ไปได้ใช่ไหม
ก็ใช่มันอยู่ที่มุมมองบางคนบอกอ้าวงี้ 30% ไปซื้อ
อยู่ที่มองอยู่ที่มุมมอง
Apple ก็เอาเงินเพิ่มดีวะมันก็ คือถ้าคนมันจะมีประเด็นก็มี
เออ ใช่ไหมใช่ไหมเออ
แต่ก็ต้องตามแล้วแต่คุณผู้ชมมันก็ต้องไปตามเนี้ยเพราะสุดท้ายแล้วเขาตัดสินใจตัดรุ่นก่อนหน้านี้แล้ว
อืม อ่า
iPhone XR iPhone 11 ที่จะเป็นล็อตใหม่ก็จะไม่มี
อ่า อ่า
หัวชาร์จ
อ่าอ่าอ่า
และก็ไม่มีหูฟังให้
อืม
คือว่าแกใจได้เหมือนกันเพราะตอนแรกนึกว่าแกจะตัดแต่รุ่นใหม่แกเอารุ่นเก่าออกด้วยอ่ะ
อืม ใช่คือล็อตใหม่มาก็ไม่ให้
ล็อตใหม่ก็ไม่ให้
อืม
คือแบบ
ชัดเจนเลยอืม
มันชัดเจนมาก คิดว่าเขาก็คงคิดมาดีพอสมควรเหมือนกันแต่โอเคมันไม่ได้ถูกใจทุกคนแต่ก็คิดว่าเขาก็คิดมาดี
อืม
ระดับหนึ่งแหละเพราะถึงขนาดมั่นใจขนาดตัดรุ่นเก่าด้วยก็ถือว่า
อืม อืม
ต้องมั่นพอควรเหมือนกัน อิเล็กทรอนิกส์ที่คอนโดกับมหาลัยที่สวีเดนจะมีการแยกทิ้งขยะชัดเจนครับจะได้เอาไปรีไซเคิลง่ายๆอันนี้ก็ดีเหมือนกัน
อืม
ไร้สายตอนนี้ไวมากพอจะทดแทนได้ไหมครับก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าอย่าง Apple ก็มา15เนาะ
อืม อืม
Samsung ก็15เหมือนจะมีเร็วสุด25ป่ะคุ้นๆนะไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน ที่จริงควรแถม Lightning Type A to Type A อ่ะอันนี้เห็นด้วยนะ ไหนๆก็จะไม่ให้ซื้อแล้วควรจะเป็น Type A to Type A อันนี้ก็เห็นด้วยเห็นด้วย
อืม
แต่บางคนก็จะมองว่ายุคใหม่ๆเป็น Type C หมดแล้วไงพี่ iPad รุ่นใหม่ๆมันก็เป็นหัว Type C หมดอยากให้ใช้ร่วมกัน
เขาอาจจะ
หรือคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ ก็มีพอร์ต Type C หมดแล้ว
อ่า
ก็มันก็พูดยากอะ
เขาอาจจะมองแบบคนที่จะซื้อต่อจากนี้ไปมากกว่าถ้า
พี่มองว่าเขาอาจจะมองว่า gen ใหม่มันจะเปลี่ยนแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
อะแดปเตอร์ gen ใหม่ๆมันจะเปลี่ยนเป็น Type C หมดแล้วไง
อ่าเขาก็เลยเผื่อเนี่ยเป็นเริ่มแรกก็เลยยาวไปเลย
ใช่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 ก็มันก็มีความเป็นไปได้แล้วคนซื้อ iPhone บางทีเขาก็ใช้ระดับ High End อยู่แล้ว
อืม
แล้วถ้าเป็นพวกหัวชาร์จของ Android ระดับ High End มันก็เป็น Type C เกือบหมดแล้วเหมือนกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็อยู่ที่มุมมองอยู่ที่มุมมอง
อืม
นี่ไงก็มีคนพูดแล้วว่ามันจะลดยังไงซื้ออะแดปเตอร์แยกหัวชาร์จก็ต้องซื้อแยก แพ็กเกจบาบาเปลี่ยน มันดูย้อนแย้ง ก็อย่างที่บอกว่าถ้าใช้ Type C to Type C อันนี้อาจจะมาไม่ทันเนาะถ้าใช้ Type C to Type C accessory ทั้งหมดก่อนหน้านี้ที่เคยใช้กับ iPhone ใช้ไม่ได้เลย
อืม
ทั้งหมดตั้งแต่แรกจนจบ ก็เลยอาจจะต้องคง Lightning เอาไว้แล้วดูเดาว่าเป็นอย่างนี้นะ
อืม
มันหลุดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเอาจริงๆทุกสิ่งไร้สายนี่ลดพลาสติกได้เยอะมากเลยนะคะก็ลดได้เยอะมากคือจริงๆถ้าทุกอย่างเป็นไร้สายหมดก็ดี
อืม
ก็ดีนะแต่ว่าคงยากหน่อยเพราะว่ามือถือระดับราคาไม่แพงไม่แน่นะต่อไปมือถือราคาไม่แพงอาจจะติด wireless charging มาหมดเลยก็ได้
อ่า
ในอนาคตก็มีความเป็นไปได้ ถ้าในมุมมองของเรื่องธุรกิจตอนนี้ Apple ต้องปรับตัวหนัก จริงๆอย่าไปห่วงเขาเลยนะดูว่าเขารอด
อื
รอบนี้รอด คิดว่ารอบนี้รอด ไม่น่าจะมีปัญหาแต่การที่ซอย4รุ่นเนี่ยแปลกเพราะปกติ Apple จะออกแค่3แต่รอบนี้มา4ก็เลยยังไม่รู้ว่า น้ำหนักมันจะไปทางไหนมากกว่ากัน ในมุมมองของการตัดชาร์จออกเนี่ย
ตัดหัวชาร์จออก
รักโลกเนี่ยพี่เห็นด้วยไหม
ฟังด้วยไหม
หูฟังด้วยพี่เห็นด้วยไหมเอาแค่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยพอ
ครึ่งครึ่งได้ไหมลังเลว่าแบบมันอาจจะเร็วไป
เอาหูฟังก่อน
ก่อน
หูฟังก่อน
หูฟังก่อนแล้วค่อยอะแดปเตอร์ตาม
ก็ว่ากันไป
อะไรเงี้ย
อันนี้มันเร็วไปหน่อย
เร็วไป
อันนี้ดีอะไรอย่างนี้
คิดว่าการที่ต้องซื้ออยู่ดีกับการที่แถมมาให้ในกล่องอันไหนมันจะมีขยะเยอะกว่ากัน
ผมว่าจริงๆมัน50-50นะพูดยาก
จริง
ใช่
ถ้าแถมมานี่หมายถึงว่าผลิต Apple iPhone กี่เครื่องก็จะต้องมีสายกับหัว1 ต่อ 1นะ
อ่า ใช่
ใช่
1 ต่อ 1นะกับคนที่จะไปซื้อใหม่เนี่ยคิดว่า มันจะเป็นอัตรา1 ต่อ 1ไหม
คิดว่าคน
อย่างพี่ใช้ iPhone มาถ้าซื้อ iPhone ใหม่มาพี่จะแกะหัวมาใช้ไหมถ้ามันมี
ถ้ามีอยู่ก็ไม่ได้แกะ
<laughs> อันนี้คือ1 ต่อ 1ไงแต่ถ้าแสดงว่าถ้ามันไม่มีแสดงว่าพี่คนแรกเลยที่จะไม่ซื้อ
ก็ถูก
เห็นไหม
ก็ถูก
ใช่ใช่
ผมก็เป็นคนหนึ่งอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้ซื้อเพิ่ม
มันก็จะไม่กลายเป็นอัตราส่วน1 ต่อ 1ไง
อ่า
ใช่
อันนี้ก็คือ Apple อาจจะยอมโดนหน่อย เจ็บหน่อย
อ่าก็ถึงบอก
เจ็บ
ก็ถึงบอกถ้าเป็นลูกค้า Apple อยู่แล้วปัญหานี้มันจะไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่อ่า
ลูกค้าอื่น
ใช่
ก็อาจจะโวยวายหน่อย
ใช่
อันนี้ก็มุมมองคล้ายๆกันช่วยกันต้องช่วยกันเนาะก็คิดแล้วก็คิดเผื่อส่วนรวมด้วยและกันเราจะได้มีวิสัยทัศน์กว้างๆกันเนาะอ่ะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ